โอเคครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะ เดี๋ยวผมในช่องฮิสโตะคุงนั่นเอง โอ้เยสเดอ
มอเตอร์
<laughs> วันนี้ก็จะมาลอง
มาให้เห็นหน้าสักทีดี
นี่ครับ new นะ
โอ้ย
นอ อีวอนิว
นอสายอาอาบนอนอน
N E W นะ เป็นโครามัช
รถใหม่ใช่ไหมหรือเปล่ารถเก่านั่นแหละ
นี่โครามัช
แล้วกล่าวนั่น
ช็อกโก้บานาน่า
ชุดโดส
เราจะมาลองกันวันนี้
ไอ ชูเคล
ไม่น่าเปิดแฟลชเลยว่ะ
เสียบตา
แบบตามองตรงกล้องตรงนี้ ว่าอยู่มันมันสว่างขึ้น
เนี่ย ตรงเนี้ย เปิดแฟลช
โอ้โหพี่มันสว่างจน
ไม่รู้ ไม่รู้มันเปิดแฟลชตรงไหนนะ
มันสว่าง
ปัตเตอร์รู้
เป็นลายสีเหลืองอะ
รสกล้วยแน่เลย
น้ำลายจะไหล
อ่ะ
เออเหมือนกันเหมือนกัน
หยิบไปคนละหนึ่งชิ้นนะครับ
มามาแต่งแต่ง
แบบ แบบ ปะ
ถ้าใครสังเกตพัตเตอร์จะทำหน้าอะไรก็ไม่รู้ เตอร์ได้ลายอะไรก็ไม่รู้
โอ้ได้เป็นผู้หญิงอะ
ไปเราได้ผู้ชาย
ไหนดู
โอ้ได้เป็นกวาง
เนี่ยมันเป็นของช็อกโกแลตอะ
โอ้ย
น่ะได้เป็นกวาง
มาหุ่นงับเลยนะ
อืม ลองไปซื้อกินดูนะมันเป็นช็อกโกแลตอะ คือมันเป็น
พี่มานุ่นงับเลยนะ
กลิ่นกล้วยนะกลิ่นกล้วยไม่เชื่อลองดม
อืม มันเป็นช็อกโกแลตแหละแต่มันออกกล้วยๆนิดนึง
เขาทำยังไง
อืมก็อร่อยเนาะ
ไฟขึ้นเลย
นั่นแหละเจ๊
เดี๋ยวคราวหน้ามาลองรสมัทฉะชาเขียวกัน
เออ
บอกว่าดูในไหนไม่รู้ทุบไม่ได้นะมันระเบิดใส่หน้านะ
เออ
เฮ้ย เหมือน เอ้ย นี่คุณหมอ คุณหมอ
เออ
ขอดูหน่อย
ถ้าเกิดเป็นนินจานี่จะดี กินหน่อยนะ โอ้เด็กเด็กเด็กกำลังจะนอนใส่ชุดนี่ใส่ชุดนอน
เฮ้ย
สวัสดีครับ
อืม อย่าแย่ง อย่าแย่งกัน
ขอกินหน่อยดิ เออแต่ได้
จี้จี้จี้
ถ้าไททันต้องเข้ากล้องด้วย
อันนี้หวัดดีหวัดดีครับทุกคน
อันนี้กำลังกินอะไรไม่รู้
เฮ้ยอ้อ
อันเดอร์เบ
สวัสดีทุกคนชาวฮิสโตะคุงนะครับ
มองด้วย อันนี้ของผม
อะไรวะ หรือขนมกินนะ ดีดีนะ
เฮ้ย
ตรงเนี้ย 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 อืม
งับลง
งับเลย
หน้าไททัน
ไม่เห็นงับเลย
เออของกล่องของขวัญ
น่ะน่ะหน้าไททัน
อันนี้ชาวญี่ปุ่นนะ ไทยเราชาวญี่ปุ่น น้องคุณมันรีบจบอะ นี่นะ
จบแล้ว
ไม่มี
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ
ไม่มี
คลิปตอนนั้นผมก็ขอแพ้ด้วย
เพราะว่าเผลอปิดอ่ะ
ไม่ใช่ ช่วยต่อคลิปใหม่ก็ได้ ต่อคลิปเอา เอ้ยอย่าโยก ดู นี่ snowman snowman
เดี๋ยว หือ เออ
พัตเตอร์ว่าไม่ใช่ snowman ใช่
ใช่ใช่
หรือว่า
ไหน
ออก
แต่มันก็แค่ใส่ชุด
ออกแนว snowman
เอาแค่แค่ใส่ชุด
ออกแนวตัวกลมๆ
ใช่ เดินดีกว่า
อันนี้นักเทนนิส
ขอดิ
อ่ะ มันจับมือพี่
เออ ว้า แล้วเราก็ตกไป
เฮ้ยเด็กเดี๋ยว
จิบ
เอามาก่อน
ไม่น่าหยุด
เด็กนักเรียนญี่ปุ่นนะฮะ
มา
เอาไป
เรียกผู้หญิงโง่
มือสั่นนะมือสั่น
เอ้ย อันนี้มันออกแนวช็อกโกแลตแต่มันเป็นรส
ดีใจครับดีใจ
กล้วย
ไหนไหนไหน
ดีใจครับ
เฮ้ฉันแก้ผ้า ฉันดีใจที่ได้แก้ผ้า
นี่ครับ มีหัวใจด้วย
แต่
อันนี้ของน้องคุณ
ไปแล้วจะจบคลิปอย่างเร็วด้วย
นี่ร้องไห้ เงี้
เออ เน่ มา มาดีใจร้องไห้แล้วก็
อันสุดท้ายของพัตเตอร์ ร้องเพลงครับผม
เอาสุดท้ายแล้วเหรอ
อืม หมดแล้วน่ะ
อย่าลืมไปซื้อกันนะโคตรอร่อย
อืมอร่อยจริง
ใช่ก็เลย
เดี๋ยวเขาหน้าลองรสมัทฉะชาเขียวดูเพิ่งออกเอง
เพิ่งออกมาวันนี้
เฟ้วเข้าด้วย
ยังแม่น
ทำไมพี่ไม่เดฟอ่ะ
ผมซื้อมาอีก เป็น บิ๊ก
ไม่ชีส
เดี๋ยวจะเอาสาหร่ายห่อเนี่ย
เป็น
ยังไม่ได้กิน
สาหร่าย
กินสาลายเลยงับลงไปงับงับงับไป
สาหร่าย สาหร่ายดิ สาหร่ายทอดแผ่นนะ
พี่แพนดูดิพี่วอเตอร์ยังไม่กินอ่ะวอเตอร์ยังเอา
รสชีสรสชีส
เราลองกินพร้อมอันนี้
ห่อ
กัด กัด กัดคำใหญ่อ่ะ เฮ้ยอย่ากัดคำใหญ่ ไม่ได้กินเลยปะโถ อะไรวะ
ได้
มางับคำที่สอง
มันออกรสชีสเต็มๆอ่ะเงา
แต่เราจะต้องกินโคของโคลามัสอยู่
เอานี้ไป
หลังมาไวๆ หน้ารถ
นะ
หน้ารถมีไหมคะ
เอานี้ไป อ่า หมดละ
รอ รอ
หลอกอะไร
หลักว่า
นะท่านผู้ชมผมหลอกปะ ผมหลอกปะ
ไม่ได้หรอก
อ่ะ กูเทออกมาให้ดูเลย เนี่ย
แน่
เนี่ยเกลี้ยงแตบเลย เฮ้ยงาน <laughs> ป้าจะหน้าใครวะ
ไม่ มันไม่ใช่ผ้าเขียนหน้ามันคือผ้าขี้ริ้ว
นี่ เอ้ย
มันเลี้ยวไงอุ้ยอุ้ยสะดุดสะดุดสะดุดผ้าเช็ดมือ
มันเป็นริ้วรอยไง
หลบหน่อยเอ้ย
ไม่ละเลย ไอพี่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็โอ้ยตกตก
เยอะ ไม่มีน้ำเฮ้ยเฮ้ย
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เฮ้ย ไม่มีน้ำเข้า
subscribe อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากฮิสโตะคุง
โยโย
โย่ทีมงาน
โยโย
ปิดกล้อง
Summer.